สวัสดี กูชื่อบาส กูเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆ วันนั้นกูมีประชุมด่วนที่เชียงใหม่ เลยต้องจอดจองโรงแรมกะทันหัน กูหาไปหามา แต่ดันเหลือแค่โรงแรมเก่าๆ แห่งหนึ่งที่ยังมีห้องว่าง พนักงานต้อนรับเป็นป้าแก่ๆ พอรู้ว่ากูจะมาพักแค่คืนเดียว แกก็ยิ้มแปลกๆ แล้วพูดว่า โชคดีนะ กูไม่ได้คิดอะไร รับกุญแจห้องแล้วขึ้นไปบนห้องพัก พอเปิดห้องเข้าไป ก็ปกติดี มีเตียง มีโต๊ะ ตู้เสื้อผ้า แต่สิ่งที่สะดุดตามากคือกระจกบานใหญ่ ติดอยู่ปลายเตียง แม่งสะท้อนเห็นทุกมุมห้องอย่างชัดเจน กูนอนเล่นมือถือไปเรื่อยๆ จนเริ่มง่วง ก็กะจะปิดไฟนอน แต่พอกูหันไปมองกระจก แม่งมีเงาดำๆยืนอยู่ปลายเตียง กูสะดุ้งหันไปดูที่ปลายเตียงจริงๆ แต่ไม่มีอะไร กูคิดว่าตัวเองคงตาฝาดไป เลยพยายามไม่คิดอะไรมาก แล้วหลับไป ตอนกลางคืน <laughs> กูสะดุ้งตื่นเพราะเสียง เหมือนมีอะไรขยับอยู่ในห้อง พอหันไปมองที่กระจกอีกที คราวนี้แม่งไม่ใช่แค่เงาดำละ แต่เป็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดขาว หน้าเละๆ ยืนยิ้มให้กูอยู่ในกระจก กูขยับตัวไม่ได้ ได้แต่มองเธอ ค่อยๆก้าวออกมาจากกระจก หลังจากนั้นกูจำอะไรไม่ได้เลย มารู้สึกตัวอีกทีตอนเช้า นอนอยู่ที่พื้นห้อง มือถือกูกระจัดกระจายไปหมด กูรีบเก็บข้าวของ วิ่งลงไปเช็คเอาท์ ป้าแก่ที่ดูแลโรงแรม เห็นกูหน้าซีด ก็แค่ยิ้มแล้วพูดว่า อ๋อ อยู่รอดมาได้นะ กูไม่พูดอะไร กูรีบออกจากโรงแรมแล้วไม่หันกลับไปมองอีกเลย หลังจากกูออกโรงแรมนั้นมาได้ กูนั่งรถออกไปสนามบินทั้งที่ใจยังสั่น ตอนนั้นกูคิดอยู่แค่อย่างเดียว กูต้องกลับบ้าน กูไม่อยากอยู่ที่เชียงใหม่นี่แล้ว พอกูถึงสนามบิน กูรีบซื้อตั๋วรอบแรกกลับกทม แต่ปรากฏว่า รอบแรกเต็ม ต้องรอถึงตอนค่ำ กูเลยหามุมสงบๆ นั่งพัก เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดู เผื่อจะเจออะไรที่ทำให้ใจเย็นลงบ้าง แต่พอเปิดมือถือ กูถึงกับขนลุกซู่ หน้าจอกูมีรูปเป็นร้อยๆรูป ทั้งหมดเป็นรูปของกูเอง ที่กำลังนอนอยู่บนเตียงเมื่อคืน บางรูปเหมือนถ่ายจากมุมสูง บางรูปก็เหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างเตียง แล้วก้มลงมาถ่าย ที่น่ากลัวที่สุดคือ มีรูปหนึ่งที่กูกำลังลืมตามองกล้อง พร้อมเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ข้างหลัง กูแทบโยนมือถือทิ้ง มือสั่นไปหมด จับเครื่องแทบไม่อยู่ กูรีบลบรูปทั้งหมด แต่กูสาบานได้เลยว่า ต่อให้กูลบไปแล้ว ภาพพวกนั้นแม่งก็ไม่หายไปจากหัวกูเลย กูพยายามตั้งสติ ระหว่างที่รอขึ้นเครื่องก็คิดมาตลอดว่า ตกลงเมื่อคืนมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นกันแน่วะ จนกระทั่งตอนที่กูนั่งรอขึ้นเครื่อง มีป้าแก่ๆคนหนึ่งเดินเข้ามาข้างๆ ดูเหมือนจะเป็นคนพื้นที่ แกหันมามองกูแล้วพูดขึ้นว่า หน้าแบบนี้ ไปเจออะไรมาล่ะสิ กูสะดุ้งสุดตัว รีบหันไปมอง แกถอนหายใจแล้วพูดต่อว่า พักที่โรงแรมนั่นมาใช่ไหม ตอนนั้นกูขนลุกไปทั้งตัวเลย พยักหน้าเบาๆ ป้าแกยิ้มจางๆก่อนจะพูดว่า เด็กที่นั่น มันชอบคนต่างถิ่นนะ มึงโชคดีที่ออกมาได้ แต่คิดหรอว่ามันจะปล่อยมึงไปง่ายๆ เสียงประกาศเรียกขึ้นเครื่องดังขึ้น กูหันไปทางป้าแค่เสี้ยววินาที แต่พอหันกลับมาอีกที ป้าแกหายไปแล้ว กูไม่รอช้า รีบลุกเดินไปขึ้นเครื่องด้วยความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังมองกูอยู่ตลอดเวลา พอกูขึ้นไปนั่งบนเครื่อง กูพยายามคิดว่าเดี๋ยวพอกลับถึงบ้าน ทุกอย่างมันก็คงจะจบ แต่แม่งไม่เป็นแบบนั้นเดระหว่างที่กำลังขึ้นเครื่อง กูหยิบมือถือขึ้นมาเช็คอีกทีว่า ไฟล์รูปพวกนั้นหายไปหมดแล้วจริงๆใช่ไหม แต่พอกูเปิดแกลเลอรี่ขึ้นมา มีคลิปวิดีโออยู่ไฟล์หนึ่งที่กูไม่เคยถ่าย กูจ้องมันอยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจกดเล่น ภาพในคลิปเป็นห้องของกูเมื่อคืน มุมกล้องเหมือนตั้งอยู่ปลายเตียง ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติ กูนอนหลับสนิทไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอผ่านไปแค่ไม่กี่วินาที กูก็เห็นผ้าห่มของกู ค่อยๆเลื่อนเอง เหมือนมีใครดึงออกอย่างช้าๆ จากนั้นเงาดำๆก็ค่อยๆปรากฏอยู่ตรงปลายเตียง ก่อนที่ร่างผู้หญิงผมยาวชุดขาวจะค่อยๆก้าวออกมาจากเงามืดอย่างช้าๆ เธอยืนมองกูที่กำลังนอนอยู่นานมาก แล้วทันใดนั้นเอง กล้องก็สั่นนิดหน่อย เหมือนมีคนขยับมัน ก่อนที่เธอจะหันไปมองกล้อง และคลิปก็ตัดจบ กูตัวแข็งไม่กล้าขยับ พยายามตั้งสติ แต่แล้วไฟในเครื่องบินกระพริบ ผู้โดยสารรอบข้างหันมามองกันแบบงงๆ แอร์โฮสเตสก็เดินมาตรวจสอบ กูเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว มือสั่นไปหมด รีบปิดหน้าจอมือถือ เอามือกุมหัว พยายามบอกตัวเองว่า แม่งไม่มีอะไร ทุกอย่างก็คงเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่วินาทีที่กูกำลังหายใจโล่งๆนั้นเอง หน้าจอมือถือของกูดับไปเอง ก่อนที่มันจะติดขึ้นมาใหม่เองอัตโนมัติ และบนหน้าจอมีแค่ภาพถ่ายเซลฟี่ของกู แต่มันไม่ใช่ที่กูถ่าย เพราะข้างหลังในรูปมีเธออยู่ตรงนั้น และยิ้มให้กู